ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ภาค 2 ตอนพบอีกหนึ่งพลังสายสตาร์ฮันเตอร์
อ้าวอ้นนายจะโดดเรียนไปเล่นเน็ตอีกแล้วเหรอ
เออฝากเช็คชื่อด้วยกัน
เฮ้ยตอนเย็นจะซ้อมบอลกันหรือเปล่าเนี่ยจะได้มาตาม
คงไม่อะขี้เกียจ
นี่อ้นแกโดดเรียนมาหลายวันแล้วนะทั้งครูทั้งโค้ชถามหาแกแล้ว ระวังเถอะโดนเชิญผู้ปกครองแล้วจะหนาว
แกก็ช่วยแก้ตัวให้หน่อยละกันขออีกวันเดียวอะกำลังติดพันเกมอยู่
โอ้ย โอ้ ได้เหรอ
เปิดเครื่องให้ด้วยครับ
อืมอืมอืม อืม อ่าเฮ้ย คุ้น หน้าตาคุ้น เอ๊ เคยเห็นไอ้เด็กนี่ที่ไหนนะ อืม อืมคิดไม่ออก แม่คุ้น แต่คิดไม่ออก อืม อืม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 นึกออกแล้ว
เฮ้ยนี่ ไหนนะ ตาอ้น รีบไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าอยู่โรงเรียนมา10 กว่าวันแล้วเนี่ย ถ้าครูไม่แจ้งมานะแม่ก็ไม่มีทางรู้เลย แล้วต่อไปนี้นะแม่จะคุมเข้มอ้นทุกฝีก้าวเลยถ้าขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยต้องแย่แน่ๆเลย ไปโรงเรียนไปเร็วเข้า
ไม่ไป
แน่
ผมไม่ไปผมจะเล่นเกม
นี่ ตายแล้วนี่เราติดเน็ตติดเกมมากขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมนะทำไมไม่แบ่งเวลาให้มันถูกว่าอันไหนเล่นอันไหนเรียนน่ะฮะ
จะไปฝืนใจเด็กเขาทำไมล่ะครับ
ดูสิ อะ
เขาอยากเล่นก็ให้เขาเล่นไปสิ เรียนไปก็เท่านั้น เล่นเน็ตเล่นเกมเร้าใจกว่าเยอะ ใช่ไหมอ้น
ตายแล้วนี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยฮะนี่คุณ ฉันน่ะเป็นแม่เขานะ แล้วคุณก็อย่ามากรอกหูลูกฉันอย่างนั้นด้วย
ฉันไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลให้เขาหรอก
แย่จริงๆทำไมอ่ะ แย่นะแดน
นี่
ฮะโอ้ โอ้โอ้ ผีหลอก
กรี๊ดสดังเชียว
ตัวอะไร
เพราะตอนนี้เขากำลังจะมาเป็น
ตายแล้ว
monster ของข้าแล้ว บอกลาลูกแกได้เลยเฮ้ย
ลูกแม่
เนี่ย หนูโตแววหนูโตแวว เฮ้ฮ่าแช่ จะไปไหนกันจะไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวรอด้วย นี่
หยุดทำชั่วได้แล้วเจ้ามอนสเตอร์
ไม่ ใครว่าชั่วดีสนุกดีต่างหากนี่กำลังรออยู่เชียร์เจ้าสปอร์ตเรนเจอร์เลี้ยวล้อลุย
ไปลุยเลย
ไม่ได้เลย มาสิมาเลย ฮะ มา
โอ้ยเจ็บนี่
เฮ้ย
กิ้วเอาเฮ้ย
นี่นะ เป็นไงกาบเหรอกาบนี่กาบ
กิ้วกิ้ว
พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
กิ้วเหรอ ทำไมจะให้ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วเร็วเร็วเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันงัด
นี่นะอยู่นี่นะ จบ จ้า นี่นะกิ้ว
เป็นไงบ้าง
เนี่ยมาแล้วแหละพวกสปอร์ตเรนเจอร์ <laughs> ปล่อยให้รอซะตั้งนานเชียร์ แบบนี้มันต้องสร้างบรรยากาศกันหน่อยละเอาแฉะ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 สัญญาณเน็ตติดละเมฆามืดมน
อะไรอ่ะ
ฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัดเนี่ย แฉะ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 โอ้โห เป็นไงเป็นไง
อะไรกันเนี่ย
ฟ้ามาฝนมามืดมนมืดมนเนี่ย
มืดตึบเลย
เอามืดดิมืดดิมันต้องมืด มีฟ้าแลบด้วย
เอาไงดี
โอ้ยเหนื่อย
ไปเถอะพวกเรา
ไปเถอะมันเหนื่อยแล้ว
จะมาเราจะไปไหน
บอกแล้วว่ามันเหนื่อย
จะไปไหนจะไปไหนไปไม่รอดหรอก
ถ้าแบบนี้พวกเราแปลงร่าง
Sport Charge Up Change
ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา
พลังแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไว Tennis Green
พลังแห่งธาราพริ้วไหว Swimming Blue
พลังแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
โอ้โหมาทีเดียว5 สีโอ้โห
เอ๊ะทำไมรู้สึกคุ้นกับที่นี่จัง
ไปยิงฉุบเย้ชนะแล้ว
ลูกชนะงั้นเอาใหม่นะเอาใหม่นี่นะโอ้ยพ่อแพ้แล้ว
มาทานผลไม้กันก่อนนะจ๊ะ
มาแม่เอาผลไม้มาให้กินแล้วลูกกินเยอะๆนะเดี๋ยวผอม
ให้นะ
กินมากๆนะลูกนะจะได้อ้วน
ลูกนะ
เป่ายิงฉุบครับแม่
เดี๋ยวเล่นต่อเล่นต่อ
มาถึงจนได้นะด็อกเตอร์เอิร์ธ
เฮ้ย
อันเจยไม่ได้กินหรอกปืนนะนี่ เป็นไง ในที่สุดเผ่าพันธุ์นักรบคนสุดท้ายคือแกนั่นเอง
พอเป็นฉันแล้วยังไงอะ เสียใจละสิท่าทีนี้พวกแกก็มีศัตรูที่มีพลังเพิ่มอีกหนึ่งคน
แล้วใครจะโง่ปล่อยให้แกเป็นศัตรูของพวกข้าล่ะฮะ
อย่าเข้ามานะ ฉันมีพลัง
อันนะอาจารย์น้องน้องน้องน้อยน้อย พอรู้ปมกำเนิดของตัวเองเนี่ยจะมีพลังขึ้นมาเลยเหรอด็อกเตอร์เอิร์ธ เนี่ยฮะ โอ้ เป็นไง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 นี่ แหม ได้ทั้งเผ่าพันธุ์นักรบคนสุดท้าย แถมจะได้หัวโจกของพวกสปอร์ตเรนเจอร์มาเป็นพวกอีก คราวนี้ โลกมนุษย์พินาศแน่
อ๋อ
มาเลย เข้ามา
ระวัง
เฮ้ยโจ้ยโอ้โห สู้กับมาราธอนสู้กับ3 วัน 3 คืน นี่โอ้โหเฮ้ย
เย้ยยา
โอ้ยโอ้โห ไม่รู้จะล้มทางไหนดีโอ้โหยันทั้งหน้ายันทั้งหลัง โอ้ย ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเฮ้ยนี่ นี่ นี่เลยนี่ นี่นะนี่ เป็นยังไง
ไม่ได้การแล้วพวกเราใช้อาวุธกันเถอะ
ตกลง
ใช้อาวุธเลย อะไรเล่นอะไรของเล่นเยอะเหลือเกิน
Boxing Red Punch
เนี่ย เยอะ Soccer Yellow Kick
เทนนิส Green Racket เฮ้ย
Swimming Blue โอ
ยิมนาสติกพิง ครับ
กลับใจซะกลับไปเรียนแล้วแบ่งเวลาให้ถูกว่าอันไหนเรียนอันไหนเล่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไปพ้นเลยไปหนูจะเล่นเกมหนูไม่เรียนนะหนูจะเป็น monster อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ยอมเป็นเด็กดี ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไม่เกรงใจแล้วนะ
แน่
พวกเราพร้อม
โอ้ทำไร โอ้ช้างแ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 งช้างแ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 ง
อย่าเพิ่งดีใจไป ผู้สปอร์ตเรนเจอร์ มอนสเคา
ครับองค์นางพญา
ใช้พลังของเจ้าประจุมวลกับแมกกาแท็กแบล็กกาแล็กซี่
รับบัญชา
พลังเมกาแทร็กแบล็กกาแล็กซี่ คือการรวมมวลสารจากสตาร์ฮันเตอร์ที่มีระดับพลังเกินร้อย เพื่อสร้างเป็นพลังพิเศษเหนือจักรวาลทั้งสาม มอนสเคา พลังแห่งความแข็งแกร่ง สามารถแบ่งกระจายอนุมูลสาร ทำให้ monster สามารถแบ่งร่างได้
เนี่ย โอ้โหฟื้นละฟื้นละตายไวฟื้นไว
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เนี่ย
โง่ ขำ ปีศาจเรื่องนี้อารมณ์ดีทุกตัว มอนสเตอร์เนติก้ากลับมาแล้วและกลับมาพร้อมกับสหาย มาเลย
ซ็อกเกอร์
เป็นไงเป็นไงอีกสักครู่จะแนะนำตัว เอาละฟังข้าคือเนติก้าบ็อกซิ่ง
ข้าคือเนติก้าซ็อกเกอร์ ข้าคือเนติก้าเทนนิสครับ
ดิฉันคือเนติก้า swimming ฮะ
ข้าคือเนติก้ายิมนาสติกจ้า
เอาไงดีพวกเรา
ลุยกันเลยดีกว่า
ใช่
ไปลุยเลย
ไปเลย
ลุย ใครลุยใคร
เตะให้เตะเข้าให้เตะเข้าให้ เตะเข้าให้
กันดีกว่ามั้งแบบนี้มาตบกันดีกว่าไหม
ไปไหนไม่ได้แล้วไปไหนไม่ได้แล้วนิ่งเลยนะตัวเอง
ฉันสวยไหมล่ะ
ใช่ใช่ได้เวลาจัดการแล้วพวกเราจัดการเลย อย่างนั้นแหละดี
ไปไหนไม่ได้
ดีมาก ไอ้ที่อยู่กับ footwork ไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะไปไหนแล้ว
ตก รวมพลังเนติก้าหน้าบัตรนะ
ช่วยด้วย ถึงกับร้องเรียกหาตัวช่วยกันเลยเหรอ ฆ่ามันให้ตายเจ้าเนติก้าทั้งหลาย ซ็อกเกอร์เยลโล่ใช้สปอร์ตแม็กแทรกเกอร์ไฟทู
สปอร์ตแม็กแท็กเกอร์ไฟทูเหรอ
ไม่ต้องสงสัยมากนะเยลโล่จัดการเลยเดี๋ยวก็รู้
สปอร์ตแม็กแท็กเกอร์ไฟทู
สปอร์ต
แม็กแท็กเกอร์ไฟทู
ดาบนั้นคืนสนอง
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ผมไม่ฟื้นอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ดังใจเลย มัสเขา
รับนางพญา
งานที่ข้าสั่งให้หาที่ตั้งฐานปฏิบัติการบนโลกได้หรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับองค์นางพญา
ดี งั้นเตรียมยานลงสู่โลกได้ ต่อไปนี้ เราจะปรับแผนการรบใหม่ ตั้งฐานรบกับพวกมันที่นั่นเลย
น้อมรับบัญชา ได้ยินแล้วใช่ไหม
ครับผม
นำยานลงสู่โลกพิกัด0478เมกะคิว
ครับท่านผู้บัญชาการ
นี่แก ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า จับฉันมาทำไมอ่ะ
แหม พูดไม่ได้คิดเลยนะ ฆ่าแกแล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะด็อกเตอร์เอิร์ธ
หมายความว่ายังไง ประโยชน์น่ะ
ก็ในเมื่อฉันรู้แล้วว่าแก เป็นคนสุดท้ายของหนึ่งในเผ่าพันธุ์นักรบแห่งสตาร์ฮันเตอร์และฉันจะยอมปล่อยให้แกไปอยู่ข้างคนอื่นเหรอ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้อีก <laughs> ดูนอน เห็นไหม เป็นไง <laughs> อลังการงานสร้างไหม นี่พวกเราเตรียมฐานทัพใหม่ เพื่อรอเปลี่ยนแกเป็น monster และมาเป็นนักรบมือหนึ่งของเราเลยนะเนี่ย
ฐานทัพใหม่กำลังลงสู่โลก แล้วดรเอิร์ธนั่นเองที่เป็นเผ่าพันธุ์นักรบแห่งสตาร์ฮันเตอร์ที่หายไป ดรเอิร์ธจะถูกครอบงำกลายเป็นนักรบพวกเดียวกับสตาร์ฮันเตอร์หรือไม่ โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับ